เนื่องจากปัญหาพืชเศรษฐกิจของจังหวัดพะเยาประสบปัญหาราคาตกต่ำ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยา จึงมีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกยางพารา เพื่อให้เกษตรกรมีทางเลือกในการทำการเกษตรที่หลากหลาย และยังช่วยสิ่งแวดล้อมของจังหวัดพะเยา
จังหวัดพะเยาเริ่มส่งเสริมการปลูกยางพาราติดต่อกันมาทุกปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยยางพาราก็สามารถจะช่วยเรื่องนี้ได้ เพราะว่ามันจะสร้างพื้นที่ป่าด้วยทำให้เกษตรกรมีอาชีพมีรายได้มั่นคงด้วย
เกษตรกรในจังหวัดพะเยาที่เคยปลูกพืชเศรษฐกิจ เริ่มหันมาปลูกยางพาราเพิ่มมากขึ้น อาจเป็นเพราะราคายางพาราที่ดี การดูแลที่ไม่ยุ่งยาก และมีความมั่นคงกว่าลำไย ลิ้นจี่ และข้าวโพด จึงทำให้ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดพะเยา
ยางพารานี่มันเป็น พืชเกษตรทางเลือกเนาะพืชเกษตรทางเลือกหมายถึงว่าเกษตรที่ลงทุนครั้งเดียว ไม่ลงทุนบ่อยแล้วก็สามารถให้ผลผลิต หลายปีโดยที่ไม่ต้องลงทุนมากไม่เหมือนพืช เกษตรอย่างพืชล้มลุกตัวอื่นเนี่ยมันต้องลงทุนซ้ำซากลงทุนทุกปี พอลงทุนทุกปีแล้วความแน่นอนในราคาก็ไม่แน่นอน ขึ้นลง แต่ต้นทุนนี่จะเพิ่มทุกปี ราคาคงที่หรือไม่ก็อาจจะน้อยลง แล้วก็เลยหันมาปลูกยางพารานี่ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวหลายปี
อย่างไรก็ตาม สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยา จะส่งเสริมการปลูกยางพาราให้ทั่วทุกพื้นที่ในจังหวัดพะเยา จะให้การดูแลเกษตรกรยางพาราและผลผลิตของยางพาราให้คงคุณภาพ เพื่อให้ยางพาราเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้เกษตรกรยางพาราในภายภาคหน้า ไฮไลท์นิวส์รายงาน